สาวเกษตร สาวเกษตร ปรินทร์เจริญชัยชนะสิน
สวัสดีค่ะ ดรปรินทร์เจริญชัยชนะศิลป์หรือว่าสาวเกษตร วันนี้มีอะไรมาฝากคะ นี่ค่ะ ผลไม้ที่ปลอดสารพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อินทผาลัมนะคะ นี่ค่ะขั้วเหนียวเขียวนานต้านทานโรคนี่นะคะ ให้ลงดินกินทางใบโดนตรงไหนใหญ่ตรงนั้น ใช่ไหมโอ้ยหนักมากน้องบอมี่หนักมากเลย โอ้นะ
ขอลองยก
อ่า เดี๋ยวน้องบอมี่อยากขอลองยกนะคะอ้าวกล้องซูมนะน้องบอมี่จะยกไหวไหมอ่ะ เอาเร็ว เอากล้องซูมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวไหม ไหวไหมคะโอ้ยหนักมากโอ้
นี่ค่ะ
นี่โอ้โหขั้วเหนียวเขียวนานต้านทานโรคนะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่านคิดจะปลูกพืชผักต้นไม้คิดถึง คิดถึงใคร
สาวเกษตรค่ะ
สาวเกษตรค่ะเนาะสโลแกนอาชีพสาวเกษตรว่ายังไงคะศูนย์เจ็ดสองอ้าว
รอดตาย หายป่วย รวยอัศจรรย์ฉันทำนี่สำเร็จรวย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 เย้
เย่นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ประนอมนะคะ ส่งอินทผาลัมนะคะ มาให้รีวิวสวยๆเลย นี่แบบนี้นะคะ นี่ ก็คนในหมู่บ้านนี้เขาต้องการอยากจะได้ด้วยนะคะ ในหมู่บ้านภูมิรินทร์แห่งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สาวเกษตร สาวเกษตร ปรินทร์เจริญชัยชนะสิน